สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะไป
ไทยค่ะ
กรุงไทยกันค่ะ
แล้วเมื่อกี้เราเจออะไรคะตอนที่เราขับรถมาลูกเรา
ขับอยู่ดีๆนะทุกคน รถคันข้างๆ เขาเบรกอะไรน้องเราไม่รู้เรื่อง
ก็คือรถ ที่จอดอยู่ข้างๆเราอ่ะ เขามีไฟเขียวให้ไปแล้วแล้วทีนี้ไฟเขียวมันก็หมดแล้วเขาก็เลยจอดแล้วรถข้างหลังก็ชนตูมเลย
เต็มๆเลย ตุ่ม
ตูมเลยเราเห็นแบบน้ำตาเลย โอ้ย
ข้างหลังผีเต็มๆเลยนะ
ใช่เสียวมากนะลูกเนาะ เราก็หวังแต่ว่าเราคงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้น น้องฟ้าใสจะไปซื้ออะไรที่กรุงไทยคะลูก
ไปซื้อขนม
ขนมอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปดูก่อนใช่ไหม แม่อยากได้ใบกะเพรานะคะคุณผู้ชมถ้ามีใบกะเพราก็ อยากกินผัดกะเพรานะ
เราก็จะไปซื้อผัดกะเพรากันนะคะทุกคน นี่เขาเห็นข้างในกระจกไหม ก็จะเป็นร้านเล็กๆนะทุกคน
แต่ก่อนเจ้าของร้านเป็นคนไทยเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาให้เป็นคนกัมพูชาเป็นเจ้าของ พูดไทยได้นิดหน่อย
เขาก็พูดภาษาเขมร
ใช่ เอาสาวตะกร้ามาลูก
เลยรสไข่เค็ม แล้วก็อันนี้แม่ชอบ แล้วก็รสเมี่ยงคำ
อันนี้อะไร เอาขนมไหนไปลองในรถเลย เอาอันนี้ดีกว่าลูกเอาไอ้ที่เราเลือกด้วยกันอ่ะ ไม่ใช่ไอ้ กรอบๆอ่ะ ข้าวเกรียบปลาหมึกอ่ะ
ตอนนี้เป็นไฟ
เอาน้ำยาล้างมือมาล้างมือสิ เป็นยังไงบ้างคะได้ของเต็มเลย ไม่ต้องเยอะหรอก Thank you เฮ้ย
ให้ไอยืมโทรศัพท์อยู่ก่อนไอจะเข้าไปในไอจี
เอ้ย เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ ค่ำแล้วทุ่มกว่าทุ่ม 19 นาทีเดี๋ยวจะขับรถกลับบ้านกันนะคะ ไปค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะได้ของมาเยอะเลย ได้กะเพรา สด ถั่วฝักยาว มะเขือ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก นี่ เบนโตะ ทุกรสเลย นี่ นะ แล้วก็ คุณผู้ชม อยากกินข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดกล้วย ชิ้นหมู ชิ้นเนื้อเอาไปทำ อะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยว ผู้ชมอันนี้ข้าวหลามพี่คิดอยากกินมาก กี่บาทไม่รู้ ติดราคา เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกี้ก็จะไปทำผัดกะเพรา ให้พ่อลูกเขากินกัน ไป
ไลฟ์นะ เท่าไหร่ มีวุ้นด้วยทุกคน
โอ้ยน่ากิน ยังไงคะผัดกันแบบเอ้ยน่าฮักขนาด ไม่อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยนะ ขาดอะไรไหมลูก นี่อาหารอะไรคะ เวียดนาม อาหารเย็นตอน2 ทุ่มกว่าแล้ว